ข่าวด่วนนะทุกคน แฟนคลับเผยความรู้สึกเดินไม่ได้มา 3 ปีกำลังจะเดินได้เพราะดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดก็ทุกคนก็ได้มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นในช่องแม่พญาลำเพลินครับนั่นก็คือช่องของพี่พีทนั่นเองนะครับเผยความรู้สึกนะครับโดยเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้ครับบอกว่าเป็นตาฮักทะลูกนะครับนี่ขนาดพ่อเดินไม่ได้มา3 ปีแล้วพ่อกำลังจะเดินได้เพราะดูคลิปลูกสาวอุ๋งอิ๋งนี่แหละเป็นตาฮักแท้นะครับทุกคนนี่คือข้อความครับที่คุณพ่อท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ครับทุกคนบนแพลตฟอร์มนะครับ YouTube นั่นเองครับทำเอาแฟนคลับ FC เนี่ยแห่ไปกดไลค์กันเยอะมากนะทุกคนเพราะอะไรเพราะนี่คือข้อความที่แสดงถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเป็นกำลังใจครับเป็นยาใจให้กับแฟนๆนั่นเองครับเรียกได้ว่ามีอยู่หลากหลายเหตุการณ์ครับทุกคนที่น้องเนี่ยเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ป่วยอยู่ก็หายป่วยเพราะอะไรนั่นแหละครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าบางโรคหรือว่าบางสิ่งบางอย่างครับทุกคนกำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดอย่างที่บอสโจเคยพูดเอาไว้เนาะว่ากำลังใจเนี่ยบางทีอาจจะหาไม่ได้จากคนรอบข้างหรือว่ากำลังใจอาจจะหาไม่ได้จากครอบครัวนะครับแต่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนน้องเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขสร้างกำลังใจให้กับแฟนๆมาหลายคนต่อหลายคนแล้วนะครับจากคลิปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ไปสมัครหลังฮ้านกับแม่อยู่ที่บ้านทางด้านศรีสะเกษนะครับและทำให้แฟนๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนั้นนะครับก็มีการมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับการดำเนินชีวิตนะครับเหมือนคุณพ่อท่านนี้เหมือนกันครับที่เดินไม่ได้มา3 ปีแล้วทำไมคุณพ่อถึงเดินได้อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับแต่น้องเป็นกำลังใจนะครับเวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ดูคลิปน้องครับทุกคนมันมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มครับทำให้ลืมอาการป่วยนั้นไปได้อย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนเคยพาทุกคนเนี่ยไปชมไปหาคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ที่บ้านอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับตอนนั้นคือไปถามถึงที่เลยนะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเผยว่าตอนนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นมะเร็งที่ต้องบอกว่าต้องเจอแดดไม่ได้ครับแล้วก็ในช่วงที่อยู่ในร่มนั้นน่ะในช่วงที่อยู่กับความมืดนั้นนะครับมีคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนเป็นยาใจนะครับทำให้มีกำลังใจครับทุกคนทำให้ลืมโรคร้ายที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่แล้วโรคร้ายมันก็หายไปเองครับทุกคนจนทำให้คุณพ่อนะครับหายเป็นปลิดทิ้งกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ก็คืออ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับอุ้มอิ่มตอนนั้นอุ้มก็มีการซื้อกระเช้าแบรนด์ไปฝากคุณพ่อนั่นเองครับซึ่งคุณพ่อท่านนี้ก็เผยความรู้สึกนะครับกับคุณพ่อของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับจนอุ้มอิ่มได้รับทราบในตอนนั้นแล้วก็พาทุกคนนะครับไปเยี่ยมชมคุณพ่อนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ครับเอาจริงๆครับทุกคนมันจริงๆแล้วมัน มันเป็นเรื่องของทางใจมากกว่านะครับอย่างที่บอกว่าบางโรคนะครับรักษาด้วยเครื่องมือแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ 100% มันอยู่ที่สภาพจิตใจอยู่ที่ภายในของเราด้วยนะครับทุกคนที่จะต่อสู้กับโรคนั้นๆนะครับเมื่อมีกำลังใจในการต่อสู้แล้วนะครับอย่างคุณพ่อท่านนี้นะครับเขามีกำลังใจในการต่อสู้จากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เลยทำให้เดินได้ นะครับทุกคนปังมากๆเราจะเห็นคุณพ่อหลายท่านนะครับที่ เข้าไปหาอุ๋งอิ๋งนะครับอย่างวันนั้นก็คือมีคุณพ่อท่านหนึ่งนั่งรถเข็นไปหาน้องและอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็นั่งแบบนอบน้อมสุดๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจคุณพ่อนะครับ จนทำให้คุณพ่อเนี่ยมีกำลังใจแล้วทำไมเขาถึงอยากไปหาน้องคืออยู่ไกลกันประมาณ10กว่ากิโลเลยนะแล้วก็เดินทางมาไม่เคยออกจากบ้านเลยมาเพื่อจะพบเจออุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนนี่แหละครับที่แบบมาดูคลิปอุ้มอิ่มนี่แหละพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเวลาดูน้องเวลา ได้ดูคลิปอุ๋งอิ๋งแบบมันดูแล้วมันมีความสุขครับทุกคนอย่างตัวอย่างอย่างเมื่อคืนนี้ใส่ชุดกิโมโนแล้วก็พอเดินไปแล้วตกใจคนญี่ปุ่นอายเขินแล้วก็วิ่งกลับห้องอย่างนี้ครับทุกคนมันเป็นความน่ารักครับทุกคนกับความซื่อๆใสๆบ้านๆของน้องนะครับอย่างคลิปที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาถามพ่อโจนะครับว่าพ่อลางามบอนะครับแล้วพ่อโจก็มีการบอกกับ FC แฟนคลับว่าเหมือนแม่ค้าขายแตงโมครับทุกคนซึ่งอาจจะทำให้คนนึกถึงน้องสมัยวัยเด็กเพราะว่าน้องเนี่ยเคยเป็นเด็กแบบว่าขายแตงโมช่วยคุณแม่มาก่อนนะครับทุกคนก็เลยทำให้คลิปดังกล่าวเนี่ยทะลุ 1,500,000 วิวภายใน 4 ชั่วโมงครับทุกคนทำลายสถิติสุดๆเลยนะเอาจริงนะการที่แบบว่าคลิปเนี่ย1วัน1ล้านวิวเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะอันนี้4ชั่วโมง 1,500,000 วิวเลยครับทุกคนเอาอะไรมาปังขนาดนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วโลกเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะลงคลิปไหนน้องไม่ว่าน้องจะอยู่บนแพลตฟอร์มไหนนะครับทุกคนก็ให้การตอบรับดีมากๆไม่ต้องอะไรมากครับทุกคนไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแฟนๆแห่กรี๊ดแฟนๆแห่ให้มาลัยน้ำใจจนไม่มีที่เก็บอะครับทุกคนคิดดูสิกระเป๋าของน้องจนต้องได้แบบว่าเอาเสื้อผ้าออกมาเพื่อที่จะเก็บของจาก FC ที่แฟนคลับให้นะครับมาลัยน้ำใจต่างๆคือโอ้โหท่วมท้นจริงๆนะครับยินดีกับน้องนะครับยินดีกับความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะคุณพ่อก็มาคอมเมนต์นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็หลายคนมีการส่ง มาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับดูนะครับทุกคนเป็นตาหักเนาะลูกนะครับนี่ขนาดพ่อเดินไม่ได้มา3ปีแล้วพ่อกำลังจะเดินได้เพราะดูคลิปลูกสาวอุ๋งอิ๋งนี่แหละเป็นตาฮักแท้นะครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่แสดงความคิดเห็นมานะครับทางช่อง พี่พีทเนาะทุกคนเนาะทางช่องแม่พญาลำเพลินตอนนี้ทะลุ 50,000 แล้วทุกคนเห็นแบบว่าเขาจะฉลองด้วยนะครับพี่พีทนะครับพี่พีทอาจจะเป็นการทำอะไรน้ำใจให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งหรือเปล่านะครับทุกคนนะ สุดยอดมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของอุ้มอิ่มนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเนาะตอนนี้ก็คือมีการแบบว่าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นและพี่อุ้มอิ่มนะครับก็มีโอกาสได้วิดีโอคอลหาน้องที่บอกเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งเป็นคนนอบน้อมถ่อมตัวมากครับทุกคนเป็นคนที่ไม่หลงกับความดังจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ คือเป็นคนแบบไหนก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาครับไม่เปลี่ยนแปลงเลยสำหรับลูกสาวนี่แหละคือสิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับถึงรักแล้วก็เอ็นดูน้องจนมาถึงทุกวันนี้ครับทุกคนเนาะเพราะความน่ารักบ้านๆเมื่อวานนี้เมื่อที่ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปที่งานร้านมุมปากบาร์ครับทุกคนนี้ขอชื่นชมนิดนึงเอาจริงเป็นศิลปินดังขนาดนี้นะครับ พ่อโจเนี่ยก็คือสามารถแบบว่าพาลูกสาวกลับเลยก็ได้นะเอาจริงเพราะว่าค่าตัวอุ๋งอิงหรือว่าเวลาของอุ๋งอิงเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆแต่บอสโจกับอุ๋งอิงเลือกที่จะถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่หน้าร้านมุมปากแบบโอ้โหทุกคนจนแบบถ่ายจนคนสุดท้ายอ่ะนะครับทุกคนน่ารักมากนี่คือความน่ารักของพ่อลูกคู่บุญนะครับนี่คือความน่ารักของอุ๋งอิงพ่อโจจริงๆต้องขอชื่นชมนะครับเนาะขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับแบบนี้ตลอดไปนะครับอ่ะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสฝากพ่อแม่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC นะครับขอบคุณแฟนๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนอุ้มอิ้มอีกหนึ่งช่องทางนะครับเนาะไม่ว่าอุ้มอิ้มจะทำอะไรที่ไหนแฟนๆก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมากมายจริงๆนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะบางคนบอกไม่ข้ามโฆษณาอุ้มอิ้มเพื่อมอบเป็นรางวัลน้ำใจให้กับลูกอุ้มอิ้มนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการสนับสนุนอุ้มอิ้มนะครับกับการแบบว่ามาชมคลิปอะไรต่างๆขอบคุณมากมายจริงๆนะครับเนาะเราก็จะอัปเดตแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ส่งข่าวสารมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสตลอดเวลาเลยขอบพระคุณมากมายจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ ยินดีกับคุณพ่อด้วยนะครับที่กำลังจะเดินได้แล้วนะอุ้มก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่อยากจะส่งไปให้คุณพ่อสู้ๆนะครับแล้วก็ขอให้เดินได้แล้วก็ไปเต้นหน้าฮ้านกับลูกสาวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ